สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฏิภาณ แจ่มใส ชื่อเล่นชื่อแอป อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3 โรงเรียนสวนลุมพินีครับ ผมอาศัยอยู่ที่แฟลตเทพประทานแถวแถวคลองเตย ถนนพระราม 4 ผมอยู่ตึก 2 ชั้น 4 ครับ โดยอยู่กับป้าและพี่ ผมเรียกป้าว่าแม่ โดยแม่จริงๆของผมใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด ป้าหรือที่ผมเรียกว่าแม่ทำงานเป็นแม่ครัวที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้รับค่าจ้างเป็นรายวัน และป้าเป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูผม เวลาอยู่ที่บ้าน ผมจะช่วยทำงานต่างๆ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ทำความสะอาดห้องน้ำ นี่เป็นหน้าที่โดยเฉพาะของผมครับ ส่วนเวลาที่ผมอยู่ที่โรงเรียน ผมจะตั้งใจเรียนและตั้งใจทำกิจกรรมต่างๆ ผมได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานนักเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมาก ผมจึงพยายามทำหน้าที่ต่างๆให้ดี เช่น ดูแลสภานักเรียน ดูแลการดื่มนม การรับประทานอาหารของน้องๆ ช่วยเหลืองานคุณครูเวรประจำวันครับ ผมขอขอบคุณทุนที่จะมอบให้ผมครับ ผมจะนำทุนนี้ไปต่อยอดในการเรียน และพยายามตั้งใจเรียนให้ได้มากที่สุดครับ และผมจะช่วยเหลือครอบครัวในทุกๆด้าน และทุกๆอย่างที่ผมจะทำได้ครับ ขอบคุณครับ